ครับ สวัสดีครับ Entaneer Channel
พบกัน อีกแล้วนะครับผม
กลับมาอีกช่วงหนึ่ง เมื่อกี้เรายังคุยเรื่องเพลงบูม เอ้ยไม่ใช่เพลงคณะม้าวิศกรรม
ยังไม่จบ ใช่ใช่ค้างกันอยู่
จริงๆแล้วเนี่ย นอกจากม้าวิศกรรมแล้วเนี่ย พี่มีอะไรเสริมไหมครับ ในเรื่องของเพลงม้าวิศกรรม
ไม่ คือสมัยเราเรียนเนี่ยเพลงเชียร์เยอะมากเลยแสนเพลินอะไรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดถามพวกพี่ๆใครเป็นคนแต่งเพลงเชียร์พวกนี้อะครับ
ใช่
พี่ตัวจะแต่งเยอะ
เอาพี่ตัวก่อนแล้วกัน
ผมแต่งเป็นบางเพลง
พี่แต่ง
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ช่วยๆกัน
เพลง ช่วย
ก็เอาเพลงโรงเรียนเก่ามาแล้วก็มาดัดแปลง
อ๋
ครับ
เป็นวิศวะอะไรเงี้ย
อ ของรุ่นพี่บูลมีบ้างไหม
แกจบเทพศิรินทร์ใช่ไหมพี่ตัวจบเทพศิรินทร์นะ
ใช่ผมจบ
พี่ตัวจบเทพศิรินทร์นะครับ
พี่บูลจบอัสสัมชัญ
อัสสัมชัญบางรัก
อัสสัมชัญบางรัก
อัสสัมชัญบางรักนะครับ
ผมว่ามวยศิลป์
โอ้โห
พี่หมออนุสิน
เทพๆทั้งนั้น
ผมบดินทร์
อ๋อ
โอ้โห
บดินทร์นะครับ
มาจากตระกูลดีๆอย่างนั้น
ไม่ใช่ขี้
ครับ แล้วเพลงเชียร์เริ่มจาก
เริ่มจากปีหนึ่งเพราะว่า
เริ่มมาอย่างไรครับ
ตอนเข้าไปเนี่ยเทอมแรกมันก็จะมีงบกิจกรรมใช่ไหม
ครับ
ที่เขามอบให้กับ ให้ทุกคณะมาทำกิจกรรม
ครับ
ดังนั้นเราตอนนั้นจำได้ว่ามีส่งแข่งฟุตบอล และกีฬาอย่างอื่นผมไม่แน่ใจแต่ฟุตบอลเนี่ยมีชัวร์ ก็เตะบอลกันทุกคนนะเพราะมันมีอยู่แค่
มีแค่นั้น
50กว่าคนแค่นั้นเอง
ก็คือส่งทุกกีฬาเลยว่างั้น
ครับ
แล้วเราก็เชียร์กันเองคิดเพลง
ใช่เราก็
กันเองอะไรประมาณนั้น
มีคุณอังสนาเดชคำลนเป็นผู้หญิงอยู่คนนะเป็นดาวคณะ
อ่า
พี่อ่าน
แกก็ทำหน้าที่ถือป้าย
อย่าง
ครับ
แล้วพวกเรานักกีฬาก็ไปเชียร์ก็แต่งเพลงเชียร์ขึ้นมาแหละ
ครับ
เราช่วยกันร้อง
มีเพลงอะไรนะ
ส่วนเพลงบูมเนี่ยเพลงบูมเนี่ยไม่ได้ผมแต่ง
ครับ
เพลงบูมนี่เพื่อนที่ชื่อสลันชายุติมันเป็นคนแต่ง
อ๋อ
ครับ
ที่ว่าอยู่สถาปัตย์จุฬา
พี่สลัน ไม่ป่าพี่สลันจบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่สลันเนี่ยจบวิศวะรุ่นหนึ่งเนี่ยแหละพี่สลัน
พี่สลันพี่สลัน
แต่
เป็นคนแต่งเพลงบูม
ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นอนุภาพ
อ๋อครับ
ตอนนี้พอดีเขาไม่ได้มาเพราะว่า เป็นอัมพาต
อัมพาตก็
ครับ
เอา
ติดเตียงพี่สลันติดเตียง
นอนติดเตียง
ภาพ
เอาเหรอ
ภาพที่ผมจำพิสลันได้นะ คือสุดหล่อฮะ กางเกงขาบาน ไว้ผม สยายเล็กน้อยมีหนวดหน่อยนึงแกโคตรเท่เลยอ่ะ
พี่ขออนุญาตตอบ
ขอบคุณครับผมจะไปบอกพี่สลัน
ผมแจ้งก่อนเลยพี่อ้วน
โคตรเท่เลยอ่ะ
ครับ
โอเคก็เป็นว่าเพลงเชียร์สมัยนู้นก็เกิดมาจากรุ่นหนึ่งทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่รุ่นหนึ่ง
นะครับ แล้วก็เท่าที่เรารู้เมื่อกี้นี้ อย่างเพลงไม้วิศกรรมก็พี่ตัว เพลงบูมก็พี่สลัน
อ๋
คนแรกก็พี่กมล นะครับ
อ๋อ
พี่กมลรุ่นหนึ่ง ใช่ไหมครับที่นี่เมื่อสักครู่เราได้เห็นพี่กบอลไปแล้ว
เพลงวิศวะใจเดียวใครเป็นคนแต่งอะพี่ที่เอาทำนองเพลงลูกทุ่ง
โอ้ยหลังๆละอันนี้หลังละอันนี้หลังละ
เฮ้ยนี่หลัง
หลังๆแล้ว
หลังแล้ว
รุ่นผมไม่มีรุ่นผมไม่มีรุ่นผมไม่มีวิศวะใจเดียวไม่มี
รุ่นพี่ยังไม่มี โอ้ รุ่น10เลยเหรออ๋อครับครับ Entaneer กับเป็นยอดชายเฉยช่างอะนะ
ครับ โอเค ครับ
อ๋อเป็นรุ่น10
เฮ้ย ตอนนั้นพวกกูจีบตกม้าหมดอะ
นะครับ
โอเคอ้าวเดี๋ยวกลับมาสมัยเรียน ตอนนั้นที่ อยู่หอหนึ่งเรียนที่นั่น
ครับ
พักที่นั่นแล้วพี่หมงมาครับ
ผม
ตอนนั้นมีหออะไรบ้าง
ตอนนั้นผมอยู่หอสาม
พี่ไปอยู่หอสาม
โอ้ตอนนั้นมีหอสามแล้วนะครับ
มีหอสามแล้วหอสามหอสี่แล้ว
หอสามหอสี่แล้วพักรวมกันไหมหมายถึงวิศวะก็วิศวะหรือว่า
แต่ ไม่ก็รวมหมดแหละ
อ๋อรวม
แล้วก็บางคนก็อยู่หอหนึ่งเหมือนกันมีอยู่ทุกหอ
ใช้จับฉลากเอา
อยู่ทุกหอ
อยู่ทุกหอ
ครับ
ก็เลยไปติดหออ่างแก้วก็เยอะ
อ่ะ
พี่หออ่างแก้วเป็นผู้หญิง
อะไรยังไง
ก็
ยังไง
มันไปกันบ่อยไม่รู้มันไปนอนเปล่าไม่รู้
แม่งพี่
อ๋อ
หออ่างแก้วแม่งหอผู้หญิง
สมัยก่อนนี่
เออมันไปกันบ่อย
อ๋อ
พวกเราอ่ะผู้ชายทั้งนั้นเลย
พี่ไปตอนไฟดับเหรอ
ฮะ
พี่ไปตอนไฟดับ
เออมัน
เอ
ไปทุกหอ
อถามนิดนึงสมัยนั้นมีแจกของไหมครับเวลาไฟดับ
โอ้ยหอสามหอสี่เนี่ยแจกกันแหละ
ใครเป็นคนคิดคนแรกที่แจกของ
ไม่รู้เนี่ยไอ
แจกกล้วยเนี่ย
้เช็ดก็อยู่หอสี่นี่เหรอมันไหนมีคนแจกแน่เลย
หรือว่ามีมาก่อนที่วิศวะจะเข้ามา
เฮ้ยผมว่าหอสองก็แจกบ่อย
เออเป็นไปได้หอสองไอ้หอสองเนี่ยเพราะมันใกล้เลยไงเวลาเดิน
พวกหอสองเนี่ยแจกบ่อยนะ หอสองเนี่ยแจกบ่อยที่สุดเลยนะ
มันแจกของเยอะ
แต่ไม่ใช่วิศวะใช่ไหมครับ
กูว่าวิศวะทั้งนั้นแหละ
ไม่ใช่
เรามีของเยอะพี่เรามีของเยอะ
ไฟดับปุ๊บกล้วยมาเลยเนี่ย
กล้วยมาเลย
อ๋อ อ๋อมีมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว
เรานี่ว่าสมัยหลังๆตั้งแต่สมัยรุ่น
อ๋อแล้วสมัยนู้นไฟดับบ่อย
เนี่ยรุ่นบุกเบิก
มันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า brown out
เบา
เราเอานะครับดับเป็นบางส่วน นะครับ
โอเค
ดับเป็นบาง
อ้าว
มาละไอ้เหี้ยเขา
ส่วน
อ๋อ
พูดไปแล้วไอ้ห่า
เขาพูดไปแล้ว
มึงไม่รู้เรื่องไอ้ห่านี่เขาพูดไปแล้ว
นะครับมี พี่แกถามมาถามว่าใครเป็นผู้ออกแบบสัญลักษณ์
เดิน
มัน
ของช้างเหล็กเดี๋ยวต้อง
เออ เดิน เดินตัด
ให้พี่บูล
เมื่อกี้
เนี่ยนี่
อธิบายอีกทีหนึ่ง
ที่รุ่นหนึ่งบอกว่า
ก็ต้องสักต้องสัก
คนที่ออกแบบสัญลักษณ์ของเราเนี่ยคือชื่อคุณธีรพลนิยม
ครับ
อ๋อ
เป็นสถาปนิกนะครับเป็นเจ้าของแปลนอาร์คิเต็ก
ถาปัด
อ๋
แพลน
แปลนแอสโซซิเอท
อ
ครับ
แล้วก็แปลน แล้วก็เป็นเจ้าของแปลนพลอยนะครับพี่นิยมเนี่ยสวนกุหลาบน่าจะ1ไม่12ก็13ประมาณนี้น่าจะ
ครับ
ประมาณนั้น
13มั้ง
สอง
12ใช่ไหม พี่ผมเรียกแกว่าพี่แบน แกชื่อเล่นว่าชื่อแบน
ก็เป็น สัญลักษณ์ช้างของมชนี่แหละ
นี่ สัญลักษณ์นี่สัญลักษณ์นี่
นี่
อ๋อ
นี่
อ๋อช้างเหล็กอันนี้ช้างเหล็ก
สี่เหลี่ยมเนี่ยช้างเหล็ก
รุ่นสามเอามาเป็นสัญลักษณ์เสื้อรุ่น
อ๋
ซึ่งโคตรสวยเลยนะ
เอาก่อนนะพอพูดถึงอยู่ตอนนี้หมายถึงว่าตอนสมัยรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนี่มีสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
ออันนี้
นี่แหละสัญลักษณ์นี่เลยสัญลักษณ์นี่เลยสัญลักษณ์
เนี่ยแหละก็
อ๋อใช้ตัวสัญลักษณ์ช้างเหล็กนี้มา
นี่เลย ใช่ใช่อันนี้คือสัญลักษณ์ของคณะเราเลยเนี่ย
อ๋อครับ
อ๋อ สุดยอดเลยอันเนี้ยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวถามมานิดหนึ่งแล้วเสื้อช็อปเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยรุ่นพวกพี่เลยหรือเปล่าครับ
ไม่รู้รุ่นผมมีแล้วนะไม่รู้พี่โตมีรุ่นเสื้อช็อปป่ะ
มี มีตอนผมขึ้นปีสองประมาณนั้นแหละ
ไม่มีช็อป
อ๋อก็คือ
อ๋อก็แสดงว่ามาตอนผมปีหนึ่งเข้ามา
สมัยพี่หมงปีหนึ่ง
ก็เข้ามาปีหนึ่งก็มีเสื้อช็อป
นะครับก็มีเสื้อช็อปแล้ว
เพราะว่ามันมีวิชา mechanic ที่ว่าต้องเข้า shop
ใช่
อ๋อใช่ใช่ตอนนั้นมีเวิร์กช็อปแล้ว
workshop
เราเข้าช็อปงานไม้ด้วย
สมัยพี่ตัวพี่เข้าเวิร์กช็อปที่ไหนฮะ
ช็อปงานไม้นี่ไปเข้าที่เทคนิค
ใช่ของพี่
อ๋อ
เทคโนภาค
ตัวก็
เออ
พายัพ
อ๋อ
อยากถามอย่างนี้แหละเพราะตอนนั้นเนี่ยไม่มีที่เรียนถาม
ไม่มีที่เรียน
ใช่
ว่า
ไม่มีที่เรียน
พวกรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยไปเข้า shop ที่ไหนผมก็ไม่รู้นะ
อ่า
ครับ
เข้าที่ไหนนะพี่
พี่ตัวครับ
เทคโน
พี่บุญยังถามอยู่เหมือนกัน
วิทยาลัยเทคนิคท่าพายัพอยู่
ครับครับ
อ๋อเทคโนหน้ามอนะครับ
เชิงดอยอ่ะ
อ๋อโหอันนี้ก็เพิ่งได้เคยได้ยินนะ
เฮ้ย นี่ครั้งแรกที่ผมรู้เลยนะ
ใช่ครั้งแรกที่กูรู้เหมือนกัน
อ๋อเราต้องไปเรียนที่พายัพเหมือนกัน
อ๋อแล้วก็
แล้วพวกไอ้พวกแลบอย่างอื่น ไปที่เขตการทางบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อ๋อครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปใส่ facility ของหน่วยราชการพวกเนี้ย
ครับแล้วแต่ว่าช่วงนั้นมีศูนย์ราชการไหนที่มีความพร้อมที่จะให้เราเข้าไปทำ
ครับ แล้วไปตีกับพวกพายัพไหมพี่
อะไรนะ
ไปตี
ไม่ตีไม่ตี
ไม่ไม่ไม่
เราฟัน
เราตีกับเกษตร
ตีเกษตรอย่างเดียว
เราไม่ตีผ้าพายับเราฟัน
ไม่ ใช่เราตีกับเกษตร
เริ่มต้นแหละเกษตร
เราโดนเกษตรตี
มาก่อนอ่า
เออ
ไม่พี่บูล กับเทคนิคผ้าพายับเนี่ยเราฟัน เราไม่ตี
สมัยนั้นวัยรุ่นไงผมว่ามันมีเรื่องผู้หญิงนะ แล้วพวกพี่ๆ ครับไปตื้อ
เดี๋ยวมึงฟังนี้บุญ ตอนผมปีหนึ่งนะ
ครับ
ไม่รู้ไปมีเรื่องใครมีเรื่องกับใครก็ไม่รู้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต่อยเกษตร รู้สึกว่าจะหอสองไอ้รุ่นผมเนี่ยเป็นตัวหาเรื่อง นะ
รุ่นพี่เป็นตัวเปิดใช่ไหมพี่
สามหอสาม
ใช่ป่ะหอสามอ่ะหอสาม
มสาม
เสร็จแล้วเนี่ย
หอสาม
เราประชุมเชียร์อยู่เว้ยใช่ไหมเกษตรแม่งยกมามืดฟ้ามัวดินเลยเว้ยใช่ไหมยกมาที่หอหนึ่งนะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยรุ่นผมเนี่ยเป็นปีหนึ่งนะรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองบอกว่าพวกมึงห้ามตีแม่งใส่กรล็อกกุญแจรุ่นผมเนี่ยอยู่ในห้องเชียร์
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
โอ้โห
แล้วเราก็มองหน้าต่างออกไปนะ รุ่นหนึ่งรุ่นสองเละ
เฮ้ย
เละ
กัน
ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ
อ่ะพิซซ่าไม่ใช่เหรอเอาพิซซ่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยโดนเกษตรตี
พิซซ่า ไม่ใช่พิซซ่า
เละ
เอ๊ะแล้วไงพี่แล้วไงครับ
แล้วเสร็จแล้วด้วยนะ
พิซซ่าบอกเรื่องนี้
พิซซ่าไม่เละคนเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
พออีกไม่กี่วันถัดไปนะพิซซ่ากูเนี่ยนะ
เออ
ถือระเบิด ที่ผมจำได้คือว่าพี่ซ่าเนี่ยนะถือระเบิด ไปที่คณะเกษตรแล้วบอกว่าที่ฟังมา
ครับ
ใครซ่ามึงออกมา
มาเจอกับกู
มาเจอกู
นั่นแหละ
แกเกือบโดนไล่ออกโชคดีที่ผ่าน
เอ้ยไม่พี่ทั้งนั้น
อันนี้พิซซ่าเลยด้วย
ชื่อคำว่าพิซซ่านี่มาตั้งแต่ตอนนั้นหรือว่าแกชื่อซ่า
โอ้ยมานี่ฉายาแกเลยเนี่ยพี่ซ่าเลยเนี่ย
โอ้
พี่บูล
ต้องให้พี่หมงเล่าต้องให้พี่หมงเล่า
ไม่ไม่พี่บูล
ก็นั่นแหละตั้งมาเพราะเรื่องนี้แหละที่ตั้งมาก็เรื่องนี้แหละ
พี่บูล พี่บูลต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะ
เดี๋ยวถามนิดนึงสมัยนู้นที่ปีหนึ่งที่ไปตีหม้อที่ไหนอะครับ
ฮะ
อ้าวก็กำแพงดินเนี่ยจะมีที่ไหน
อ๋อ
กำแพง
อันที่เดียวกับมึงอ่ะ
คุณมาถามผม
ของผมเนี่ยพี่รหัสพาไป
แล้วผมจะไปถามใคร
ก็ของพี่อ่ะใครจะพาไปพี่จะรู้เหรอไปตีหม้อกันที่ไหน
เฮ้
เอ
ยพี่บอลมันใช้คำว่าไปรับน้อง
อเออน่าสงสัยนะ น่าสงสัยแล้วรุ่นหนึ่งเนี่ยใครพาไปตีหม้อ
ใช่พี่ไปกันเองหรือยังไงครับ
เออ
อ้าวพี่ใหญ่ว่าใครรุ่นหนึ่ง
พี่
ไม่ออก
ใครพาไป
มันเป็นธรรมชาติ
คุณถามผิดคนแล้ว ถามผิดคนแล้ว
อ๋อตอนนั้นเขาเป็นพ่อวัด
เออถามผิดคนแล้ว
ต้องถามพี่หยอยต้องถามพี่หยอย
ต้องถาม
พี่หยอยนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะถามพี่หยอยหลังไมค์ว่าตอนนั้นเรามีการรับน้องกันอย่างไร
พี่หยอยบอกไม่เอา
คือไม่อยาก
แต่เมื่อกี้รุ่นสี่บ่นมาเว้ยใช่ไหมไอ้ตีพีบิว
ว่า
บอกว่า
ครับ
พี่ ผมเนี่ยเป็นคนเดียวในรุ่นสี่
ครับ
ที่ไม่ได้รับการแจกทุน
เอา
กูก็ถามว่าทำไมไม่รับแจกทุนวะบอกว่าบังเอิญพี่รหัสมันเนี่ย
ไม่มี
ชื่อสุนี
<laughs> อด
วันนี้พี่นีของเราก็มานะครับพี่
ต้องแจกวันนี้เลยนะ
นีรุ่น3นะครับ
พี่ตามไปแจกตอนนี้เลย
พี่นีรุ่น3นะครับพี่นีรุ่น3
พี่นีแจก พี่นีแจกได้แต่น้องรหัสจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวน้องอาจทำไม่ได้เดี๋ยวก็หาตระกูลไปจัดการ
โอ้ ย
เฮ้ยแล้วรุ่นสองรหัสพี่อังมีเปล่าวะได้เปล่าวะ
นะครับ
ใครรหัสพี่อังก็รุ่นน้อง
งั้ นก็
เพราะรุ่นผมไม่มีผู้หญิง
เร่ง
ครับ
แต่รุ่นหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน
หน่อยเร่งหน่อย
รุ่นพี่โต้ยังมีผู้หญิงอยู่กี่คนครับพี่
รุ่นผมมีผู้หญิงคนหนึ่ง
มีพี่อัง
พี่อังพี่อังพี่อัง
อ๋อพี่อ่างหนึ่งคน
พี่อังสนาเดชคำรณ
ครับแล้วสมัยนั้นมีขึ้นดอยอย่างพี่แล้วน้องขึ้นดอย
มี
มีครับ
มี
ยัง
คือเขามีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ไม่
มีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่ไหมใช่
มีก่อนแล้วมีก่อน
แล้วทำไมถึงต้องวิ่งด้วยวิศวะทำไมถึงต้องวิ่ง
มีตั้งแต่ 08
มันเริ่มจากตรงไหนพี่
รุ่นผมไม่ได้วิ่ง
ไม่ใช่ขาขึ้นน่ะเดิน
อ้าว
แต่ขาลงเนี่ยคณะอื่นรถนั่งรถบัสลง แต่วิศวะเนี่ยต้องวิ่ง
ใครเป็นคนคิด
ไม่รู้อ่ะแม่งโคตรซวยเลย
ต้องถามรุ่นหนึ่งเพราะว่าผมก็รุ่นหนึ่งให้ผมวิ่งเหมือนกันแหละก็เดินขึ้นนี่
ไม่แต่สมัย
ถามพี่ตัวดีกว่าถามพี่ตัว
ที่พวกผมเข้ามา
ต้องถามที่ตัว
รุ่นหนึ่งเนี่ยเดิน
เนี่ย
เดินขึ้นเดินลงเลยใช่ไหมครับ
แต่พอรุ่นสองมาก็ให้มันวิ่ง
ก็ให้ผมโดนวิ่งก่อน
อ๋อ ก็คือเริ่มวิ่งครั้งแรกตั้งแต่รุ่นสอง
ไอ้นี่ก็เลยโดนวิ่งตาม
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือ
เพราะว่าตั้งแต่นั้นมาพวกผมก็วิ่งขึ้นติ๊กติ๊กวิ่งขึ้นติ๊กติ๊กนะครับ
คือผมได้ยินมาอีกอย่างนะ
ครับว่า
เอ้า ว่าไง
คือ ถ้ามึงไม่เดินขึ้นดอยเนี่ยมึงไม่จบ
โอเคอันนั้นใช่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 
อ๋อ
อันนั้นใช่
แล้วมีอีก
อันนั้นใช่อันนั้นใช่
เสร็จแล้วรุ่นหลังเนี่ยเขามาสร้าง tradition กันใหม่นะ
ว่า
ถ้าปีสี่แม่งมึงไม่วิ่งลงดอยเนี่ยนะมึงก็ไม่จบเหมือนกัน
ไม่
สรุปเลยก็ต้องวิ่งขึ้นทั้งวิ่งลงเลย
ตอนหลังมันวิ่งทั้งวิ่งขึ้นวิ่งลงเลยพี่ผมเจอรุ่นผมมาเจอเลย
คือปีหนึ่งต้องวิ่ง
สุดยอด
ปีหนึ่งต้องวิ่งขึ้นปีสี่ต้องวิ่งลง
รุ่นปีสองรุ่นสอง
ไม่ใช่ ไม่
รุ่นสองก็
รุ่นผม
วิ่งลงอันนี้วิ่งลงอันนี้วิ่งลงอันนี้
วิ่งแล้ว วิ่งลง
เอาวิ่งลง
วิ่งลงวิ่งลง
เราวิ่งขึ้นอ่ะวิ่งขึ้น
แต่เดินขึ้นไปอย่างเงี้ยเดินขึ้น
วิ่งขึ้นสมัยพี่มี
อ่ะ
เดินขึ้น
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
ไม่รู้ใครวิ่งขึ้นแล้วจำไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ววิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยมากเดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับผม
ไม่รู้ใคร เริ่มวิ่งขึ้นไม่รู้
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับช่วงต่อไปครับ